ผู้ชมมาดูความความหวานกันต่อนะคะกับคู่นี้เลยค่ะณเดชน์ญาญ่าค่ะต้องบอกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาไปเที่ยวสวิตใช่ไหมคะแม้จะเป็นทริปแบบไปปุ๊บปั๊บแต่ความน่ารักแบบหิมะละลายไปเลยจ้าที่บอกว่าหิมะละลายเนี่ยไม่เกินจริงนะคะเพราะว่าเขาหวานกันมากขนาดที่ปั้นรูปปั้นหิมะเป็นรูป
ค่ะ ค่ะ อา
ค่ะ
หัวใจแบบนี้เลยค่ะนี
เออปกติ
อืม
่
เราเห็นแต่ snowman ใช่ไหมเออเวลาปั้นหิมะ
ค่ะเออ อันนี้แบบว่าหัวใจสองดวงไปเลยนะคะและปีใหม่ปีนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่หัวใจหิมะนะคะ
ค่ะอุ๊ยน่ารัก
อื
แต่พี่แบรี่ของเรานะคะยังมอบของขวัญน่ารักน่ารักให้กับน้องญาญ่าด้วยค่ะนั่นเลยค่ะอยู่ที่คอค่ะ
ม
อุ๊ย
สร้อยคอสุดสวยอันนี้นับดูสิคะว่ามีเพชรกี่เม็ดค่ะ
เฮ้ย สร้อยเพชร
เดี๋ยวนะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่า
เลยเหรอ?
ค่ะ
เพชรก็คือความใส่ใจของพี่แบร์ค่ะเพราะว่าสร้อยเพชรเส้นนี้รวมความชอบของนายะน้องญาญ่าไว้หมดเลย
อา
ค่ะ
เรียกว่ามีเส้นเดียวในโลกก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าสั่งทำเป็นพิเศษเพื่อคนพิเศษคนเดียวคนนี้เท่านั้นค่ะส่วนญาญ่าตอนได้รับของขวัญความรู้สึกจะว้าวเบอร์ไหนไปฟังน้องญาญ่าเปิดใจกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนแรกอะหนูไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรเลยค่ะ หนูก็เห็นว่าอู้เพชรเต็มเลยเพชรเต็มแล้วเขาบอกว่านี่มันคือไอติมนะเห็นไหมหัวใจนะ
เออ อืม
เป็นเหมือนแบบเป็นม้าที่เป็นเพชรอะไรอย่างงี้
อ่าประมุมนี้คือ detail คือทุกอย่างที่น้องย่าชอบหมดเลย
ประมาณนั้น
ยังยังเออ
ไม่ถามไม่ถามเราไม่ถามกันค่ะเพราะไม่งั้นของขวัญต่อไปเราก็ต้องเท่านั้นแล้วเหมือนเดิมจะหนักมาก
เออ เราจะหนักเนาะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะเป็นรูปม้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
น่ารัก
ฟังน้องย่าไปแล้วค่ะมาฟังทางฝั่งพี่แบรี่บ้างเมื่อวานออกงานอีเวนต์ใกล้กันเลย
ค่ะ จ้ะ
ไม่รู้ว่าเสร็จงานแล้วคนนั้นไปทานข้าวหรือเปล่านะคะ
เออ เนาะ
ค่ะ
อาจจะก็เมาท์มอยนิดนึงนะคะณเดชน์ก็บอกว่าโหทริปหวานที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็คือแบบน่ารักมากมีความสุขมากนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับของขวัญสุดพิเศษที่มอบให้ค่ะณเดชน์บอกว่านะคะด้วยความที่ตัวเองเป็นคนชอบเครื่องประดับอยู่แล้วจึงตั้งใจทำอย่างมากนะคะอยากให้ออกมาเป็นงานคราฟต์นะคะมีเพียงเส้นเดียวในโลก
อืม
ค่ะ
จ้ะนะคะส่วนน้องย่าเองก็มีของแทนใจให้เหมือนกันค่ะเป็นของขวัญที่พี่แบร์บอกว่าขอเก็บไว้ชื่นชมคนเดียวเพราะว่ามีคนเดียวที่ให้แบบนี้อุ้ยหวานมาก
อยาก create งาน craft อะไรเงี้ยให้เขาได้ใส่ประมาณนั้นน่ะมันก็จะเป็นรูปแบบรูปไอศครีมรูปก้อนเมฆรูปหัวใจรูปม้าอะไรที่แบบมันมีเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่เขาชอบด้วยเป็นเรื่องที่เอ่อเรารู้เขาชอบแล้วก็เป็นเรื่องที่ระหว่างเราชอบด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยครับ
แต่งเมื่อไหร่ก็บอกเราด้วยนะคะมา
อื ม
ค่ะ
ต่อกันที่เรื่องประเด็นชิวๆกันบ้างนะคะ
อา
คุณเคยขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ยังให้ดูดีบ้าง
ก็เคยนะ ไขว่ห้างสวย
เออ
ๆ โบกมือด้วยประหนึ่งมาอำลาตำแหน่ง
เออ แต่แบรี่คุณผู้ชมณเดชน์เนี่ยค่ะคือ
เออ
ค่ะ
วันสบายๆเนี่ยค่ะภาพนี้เป็นไวรัลมากนะคะ
อา
น่าร
ยิ้มแฉ่งัซ้อนพี่วินมอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ถามหน่อยแบรี่เอา
ก
ค่ะ
จริงๆคือเป็นยังไงชอบแบบนี้หรอ
เออ
อา
แบณเดชน์บอกว่าจริงๆพี่ผมชอบแบบนี้แหละผมใส่แว้น
มันง่าย
อา
แว้นไปทำงานตลอดเจ็ดวันเลยนะคะเหตุผลเพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วและทันเวลางานแน่นอน
เออ อืม
นอกจากนี้นะคะพี่แบร์ยังได้เล่าโมเมนต์ที่แฟนๆเจอตัวเองตามขนส่งสาธารณะด้วย
อืม
จะเป็นยังไงใช่ไปฟังหน่อยค่ะ
รถไฟฟ้าก็มี อะไรก็มีค่ะ
คือคนที่ถ่ายรูปครับคือคนที่เดินข้ามถนนครับ แล้วเขาก็ณเดชน์ณเดชน์ หันมาหน่อยดิ เรียกเราด้วย เออแล้วผมก็เลยหันไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย บางคนเขาก็จำไม่ค่อยได้ครับจนกว่าแบบคนข้างๆมองเราเยอะๆหรือว่ามีคนทักคนอะไรเงี้ยเขาก็จะเอ้าผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นพี่อะไรเงี้ยครับ
โอ้ก็แซวกันนะนะคะ
น่ารักนะ
หล่อทะลุเลนมาเลยนะ
วันหลังเราก็ซ้อนวินมอเตอร์ไซค์บ้างเผื่อจะได้เจอณเดชน์
อันนี้ไม่ต้องดูข่าวบันเทิงหัวฟูตั้งแต่บานแล้วค่ะมันไม่ได้สวยไม่ได้หล่อปานนั้นดอกเลยเป็นเราอะ